สวัสดีครับวันนี้นะครับเดี๋ยวเราก็จะมาแพ็คปลานะครับส่งไปให้ลูกค้าของเรานะครับสองเจ้านะครับเจ้าแรกจะไปที่อำเภอปากช่องนะครับแล้วก็อีกเจ้าหนึ่งอยู่ที่กรุงเทพนะครับก็เดี๋ยวเราจะมาโชว์วิธีนะครับวิธีการแพ็คปลาอย่างไรนะครับให้ปลอดภัยนะครับไปส่งถึงลูกค้าเนี่ยปลาไม่ตายไม่เสียหายนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับเดี๋ยวผมจะพาดูปลาก่อนนะครับ นี่ครับนี่เป็นตัวแรกนะครับเป็น Flower Horn นะครับแดงหัวใหญ่ นะครับนี่ ปึ๊บ นี่นะครับเราก็จะเอามาใส่ในถุงนะครับตัวนี้เป็นถุงเบอร์สิบนะครับเราซ้อนมาสามชั้น นะครับเพื่อป้องกันถุงรั่วถุงแตกระหว่างการส่งนะครับ พอเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะเอาไปอัดออกนะครับเดี๋ยวใส่อีกตัวหนึ่งก่อน ที่พื้นนี่ว่าจะเดี๋ยวมันร่วง อีกตัวหนึ่งก็จะเป็น Flower Horn นะครับตัวนี้ไปด้วยกันกับตัวเมื่อกี้นะครับไปที่กรุงเทพ ตัวนี้นี่สายเลือดดีครับหัวใหญ่นะครับเป็นปลาของพี่ปุ๊กพระรามสองนะครับตัวนี้ ไปด้วยกันนะครับ นี่ สำหรับ Flower Horn นะครับก็เลี้ยงง่ายนะครับ หัวใหญ่นะครับแล้วก็มีความแดงนะครับหลายๆคนก็ก็น่าจะชอบปลาลักษณะนี้นะครับเดี๋ยวเราพามาดูปลาอีกตัวหนึ่งนะครับ นี่ครับ เจ้าตัวนี้เป็นอีกตัวหนึ่งที่ จะส่งวันนี้นะครับ ชึบ ตัวนี้เราก็จะส่งไปที่ ปากช่องนะครับไปให้กับลูกค้าของเราลูกค้าจองไว้หลายวันแล้วนะครับ เดี๋ยวได้เลิกส่งวันนี้นะครับลูกค้าพร้อมแล้วเตรียมตู้พร้อมแล้วนะครับ สำหรับการเตรียมปลาก่อนส่งนะครับเราก็จะมีการงดอาหารนะครับของปลาถ้าเกิดเป็นในประเทศก็จะงดหนึ่งวันนะครับแต่ถ้าเกิดส่งต่างประเทศก็จะงดสักสามวันนะครับเพื่อป้องกันไม่ให้ปลามันไปขี้ในถุงปลานะครับนี่ฮะเจ้าตัวนี้ที่จะไปปากช่องนะครับ ก็จะเป็นปลา เอฟ สอง นะครับสายเลือด เอฟ สอง ขนาดตัวสามนิ้ว มุกที่หัวนี่แบบเป็นเม็ดๆเลยนะครับมุกหัวใหญ่นะครับแล้วก็ มีความครบเครื่องนะครับแดงนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือ mark เป็นเส้นตรงด้วยนะครับสำหรับเจ้าปลาตัวนี้นะครับ สายเลือดดีครับเจ้าตัวนี้ ก็กำลังจะออกเดินทางวันนี้นะครับเราส่งออกจากนครปฐมนะครับจะไปที่ปากช่องก็จะขึ้นรถตู้นะครับไปลงที่หมอชิดแล้วก็จะส่งต่อไปที่ รถตู้ของปากช่องอีกทีหนึ่งนะครับก็จะถึงในวันเดียวนะครับถ้าเกิดว่าเป็นปลาที่ส่งโดยรถตู้นะครับแล้วก็ทางฟาร์ม The Great Crossbreed นะครับก็มีรับประกันด้วยนะครับถ้าเกิดปลาตายปลาเสียหายอยู่ในถุงนะครับเราจะเคลมตัวใหม่ให้ฟรีเลยนะครับแต่ที่เคยส่งมานะครับ แทบจะไม่มีปลาเสียหายจากการส่งเลยนะครับ นี่ฮะน้องก็จะมาแพ็ค เจ้าตัวนี้แล้วนะครับ พอเราแพ็คปลาใส่ถุงแล้วนะครับ ขั้นต่อไปก็คือเราก็จะเอาปลาเนี่ยไปอยู่ในกล่องโฟมนะครับ เพื่อป้องกันในเรื่องของความเสียหายจากการส่งนะครับ หรือกล่องโฟมเนี่ยมันก็จะช่วยเก็บอุณหภูมิให้ดีได้ดีนะครับ ปลาก็จะไม่ร้อนหรือไม่หนาวจนเกินไปนะครับ ไปถึงลูกค้าก็อาจจะมี สภาพ drop บ้างนะครับ จากความเครียดนะครับจากการเดินทางนะครับ นี่ฮะ เจ้าตัวนี้นะครับ ก็ไปปากช่อง จะลงมาใส่ข้างล่างได้ไหมพี่ขอดูหน่อย นี่ออกมานอกตู้นะครับ แดงแป๊ดหัวใหญ่มากนะครับ ไป นี่นะครับ ตัวนี้ก็จะไปปากช่องไปอัดลมเลย แล้วก็ช่วงนี้นะครับ The Great Crossbreed นะครับ ก็ มีการจัดฟาร์มใหม่นะครับ จัดเป็นโซน สำหรับปลาโดยเฉพาะเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะมีการเปิดหน้าร้านด้วยนะครับ อยู่ที่จังหวัดนครปฐมนะครับ ใกล้ๆองค์พระปฐมเจดีย์นะครับ ก็เพื่อนๆสามารถที่จะ แวะมาชมได้นะครับ ก็จะมีปลาเกรดหลายตัวเลยนี่ครับ เจ้าตัวนี้ก็เป็น นี่ตัวแววดีอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็มีลูกค้าหลายคนสนใจนะครับ ถามเข้ามาเยอะนะครับ แต่ยังไม่มีคนปิดนะครับ นี่เจ้าตัวนี้ นี่ก็เป็นพี่ใหญ่ของเรานะครับ นี่ อันนี้ก็เป็น เอฟ สอง นะครับ นี่เจ้าตัวนี้ก็หัวใหญ่นี่ ตัวนี้ใครชอบปลาหัวใหญ่ๆต้องตัวนี้เลย นะครับ ไม่ต้องไปลุ้นอะไรแล้วนะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการอัดลมกันนะครับ นี่เราก็มัดถุงปลานะครับ ใส่น้ำพอท่วมหลังปลานะครับ เพื่อไม่ให้น้ำมันเยอะเกินไป ถ้าเกิดน้ำมันเยอะเกินไปเนี่ย เวลามันไปเขย่าในถุง เวลาเดินทางมันอาจจะทำให้ถุงปลาแตกได้นะครับ นี่ นี่แล้วก็มีอีกสองตัวนะครับ ที่รออัดลมนะครับ ไปกรุงเทพนะครับ แล้วก็ลูกค้าที่สั่ง Flower Horn เมื่อกี้นะครับ ก็มี สั่งอาหารปลาติดคู่กันไปด้วยนะครับ ก็คือตัวนี้ เล่งโหนกกับเล่งแดงนี่นะครับ ก็เป็น อาหารของทาง ซี แซด Aqua Product นะครับ ตัวนี้ นี่ครับ เอาไปใช้คู่กันเลยนะครับ ก็จะช่วยส่งเสริมให้เจ้า Flower Horn สองตัวนะครับ หัวใหญ่ขึ้นแดงขึ้น นี่ครับ แล้วก็ หลายคนถามกันเข้ามาเยอะนะครับว่า หลอดไฟใช้อะไรดีนะครับ ที่ทำให้ ตู้สวยน้ำใสสีน้ำไม่เพี้ยนนะครับ นี่ที่สำคัญขับสีผิวแดงของปลาได้ดีด้วยนะครับ นี่เลยหลอดไฟของอโลพัทนี่นะครับ นี่ ตัวนี้นะครับที่ฟาร์มใช้อยู่ ไม่ต้องบรรยายเยอะนะครับ ดู ดู ดูสีของปลานะครับ ดูความสวย นี่นะครับ สีน้ำไม่เพี้ยนเลยนะครับ แต่ก็อาจจะต้องขัดตู้หน่อยเพราะว่าถ้าเกิดเปิดไฟทั้งวันทั้งคืนเนี่ยมันจะมีพวก ตะไคร่น้ำสีเขียวๆเนี่ยนะครับ มาเกาะที่ตู้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดว่า ใครนะครับสนใจสั่งปลาจาก The Great Crossbreed นะครับ ก็สามารถที่จะสั่งได้เลยนะครับที่ Facebook ไลน์ แอดนะครับ หรือดูที่ YouTube เนี่ยก็เข้าไปที่ไปสั่งได้ที่ Facebook ไลน์ แอดของ The Great Crossbreed นะครับ เราส่งปลานะครับ ปลอดภัยแน่นอนนะครับ ไม่มีปลาตายแน่นอน หรือถ้าเกิดว่าเกิดความเสียหายจริงๆ เรารับประกันนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ นี่นะครับ แล้วเมื่อเราแพ็คเสร็จแล้วนะครับ ก็จะใส่ลังโฟมแบบนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะ เอาไปส่งขึ้นรถตู้กันนะครับ เดี๋ยวรอรถตู้มานะครับ อันนี้เราอยู่ที่ นครปฐมนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราส่งเนี่ยเราจะต้องส่งขึ้นรถตู้ไปที่หมอชิดก่อนนะครับ แล้วก็ปลาถึงจะเดินทางต่อไปจังจังหวัดปลายทางอย่างกับตัวนี้นะครับ ไปที่ปากช่องนะครับ ก็ จะส่งต่อขึ้นรถตู้ปากช่องนะครับ ที่หมอชิดนะครับ เรามีบริการจัดส่งทุกวันนะครับ ถ้าเกิดว่าลูกค้าคนไหนนะครับ สนใจสั่งซื้อปลากับเรานะครับ ไม่ต้องกลัวเรื่องความล่าช้า ไม่ต้องกลัวเรื่องปลาเสียหายจากการส่งเลยนะครับ อันนี้รถตู้ ที่จะเข้าหมอชิดกำลังจะมาถึงแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะส่งขึ้นรถตู้กัน ฝากให้พี่หนึ่งอ่ะพี่ นี่พี่ ขอบคุณครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาชมนะครับ ก่อนจากไปช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตาม channel ของเราด้วยนะครับ ขอโทษในช่วงที่ผ่านมานะครับ หายไปเป็นเดือนเลยนะครับ เพราะว่ามีการจัดฟาร์มใหม่ด้วยนะครับ แล้วก็ งานหลักนะครับ ก็ช่วงนี้ถือว่ายุ่งมากเลยนะครับ แต่ว่าก็จัดคิวนะครับ จัดเวลามา ถ่ายคลิปดีๆให้กับเพื่อนๆเกี่ยวกับปลาหมอสีให้ได้ชมนะครับ แล้วก็มีปลาสวยๆอีกหลายตัวเลยนะครับ ที่รอให้เรามาถ่ายนี่เจ้าตัวนี้ก็ เป็นอีกตัวหนึ่งที่แววดีนะครับ เดี๋ยวรอหัวใหญ่ขึ้นอีกนิดนึง เราจะถ่ายให้ชมนะครับ นี่เจ้าตัวนี้ก็ รายละเอียดใช้ได้ เดี๋ยวรอหัวหน่อยนะครับ รอหัวเขาหน่อย ก็มีปลาสวยๆอีกหลายตัวนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนกำลังหาปลาหมอสีอยู่ก็ ทักมาสอบถามกันได้นะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ